สวัสดีนะครับ วันนี้โตด้ามีสินค้าใหม่ เป็นสินค้าใหม่แล้วกันครับ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ก็คือตัวปืน 1013 เห็นไหมครับว่าเป็นยี่ห้อที่ดีที่สุดของประเทศจีนเลยนะครับ ปืน 1013 เนี่ยมาใน box set เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าปืน 1013 เป็นปืนยิงลวดหรือปืนยิงไม้ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ ปืนตัวนี้สามารถใช้ได้กับ ลวดนะครับ เบอร์ 6 นะครับ เบอร์ 8 นะครับ แล้วก็เบอร์ 10 ทั้ง 3 เบอร์นี้ลูกค้าสามารถเลือกตามความสะดวกหรือว่าลักษณะงานยิงไม้ของตัวเองได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าภายในกล่องเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์อยู่ 3-4 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกแน่นอนเลยก็คือเป็นปืน 1013 นะครับ นะปืน 1013 ต่อมา จะเป็นลิ้นครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นครับผม หรือว่าน้ำมันจักรที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีตัวประแจหกเหลี่ยมสำหรับซ่อมปืนเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ ตอนนี้โตด้ามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือซื้อชุดปืนยิงไม้ 1013 เนี่ยแหละครับ แถมฟรีตัว ลูกยาง 13 ชิ้นนะครับ ลูกยาง 13 ชิ้นเนี่ยสามารถ ซ่อมได้ด้วยตัวเองเลย คำถามต่อมาลูกค้าจะซ่อมยังไงนะครับ ผมแนะนำให้มาดูตรงนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราแกะปืนออกมานะครับ สังเกตบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีรูน็อตอยู่ 4 รู รูน็อต 4 รูเนี่ยให้ใช้ประแจ 6 เหลี่ยมไขออกมาก่อน พอไขออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นตัว mechanic ข้างในถูกต้องไหมครับ สามารถใช้ตัวลูกยางเนี่ยเปลี่ยน mechanic ข้างในได้เลยนะครับ ง่ายมากแล้วก็สะดวกสบายมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในตัวของปืน 1013 หรือ สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ